ค่ะสำหรับการลบจำนวนสองจำนวนนะคะที่ตัวตั้งไม่เกินสิบหัวข้อต่อไปนะคะก็คือการลบด้วยศูนย์ค่ะการลบด้วยศูนย์จะเป็นยังไงนะคะเราไปลองดูกันดีกว่าค่ะ ค่ะอันนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นรูปสาวน้อยนะคะทั้งหมดสามคนใช่ไหมคะ อ่าสำหรับเกมนี้นะคะก็คือเกมสาวน้อยตกน้ำนะคะเกมสาวน้อยตกน้ำเนี่ยคือการเล่นนะคะจะมีผู้เล่นเนี่ยจะได้รับลูกบอลนะคะหนึ่งลูกสองลูกสามหรือสามลูกเนี่ยแล้วแต่ที่เขากำหนดมานะคะผู้เล่นจะต้องปาลูกบอลนะคะให้โดนแป้นเพื่อให้สาวน้อยเนี่ยตกน้ำนั่นเองค่ะ จากในรูปเนี่ยมีสาวน้อยทั้งหมดกี่คนคะสามคนใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่ามีรูปสาวน้อยทั้งหมดสามคน และจะเห็นในสามคนเนี้ยค่ะมีสาวน้อยหนึ่งคนนะคะที่ตกน้ำลงไปแล้วใช่ไหมคะ มีสาวน้อยตกน้ำก็คือหนึ่งคนเหลือสาวน้อยที่ยังนั่งอยู่น่ะกี่คนคะ สาวน้อยทั้งหมดสามคน ตกน้ำไปแล้วหนึ่งคนจะเหลือสาวน้อยอีก สองคน ซึ่งเราเนี่ยสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ก็คือ สาม ลบด้วยหนึ่งจะเท่ากับ สองนั่นเองค่ะ หรือ มีสาวน้อยนะคะ สามคน นี่นะคะสาวน้อยสามคน จะเห็นได้ว่าไม่มีสาวน้อยตกน้ำคนไหนนะคะ มีสาวน้อยคนไหนเนี่ยตกน้ำเลยหรือว่ามีสาวน้อยหรือในทางกลับกันนะคะจะบอกว่ามีสาวน้อยตกน้ำเนี่ย ศูนย์คนนะคะเหลือสาวน้อยตกน้ำที่นั่งอยู่กี่คนคะ จากตรงนี้ สามคนใช่ไหมคะเพราะว่าไม่มีสาวน้อยเนี่ยตกน้ำเลย ดังนั้นนะคะประโยคสัญลักษณ์การลบเนี่ยสามารถเขียนได้ก็คือสามเนี่ย ลบด้วยศูนย์จะเท่ากับ สามนั่นเองค่ะ อ่าแห่งนั้นนะคะเราไปลองดู ข้อต่อไปกันดีกว่าค่ะ ข้อนี้นะคะก็คือหม้อดินเห็นนักเรียนเห็นรูปหม้อดินไหมคะ มีหม้อดินนะคะทั้งหมดกี่ใบคะนับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ห้ามีหม้อดินนะคะทั้งหมดห้าใบนะคะ ซึ่งขุนเนี่ยตีหม้อดินแตกไปกี่ใบคะนักเรียนเห็นรูปหม้อดินแตกไหมคะ แตกไป สองใบใช่ไหมคะ ขุนตีหม้อดินแตกไปสองใบ เหลือหม้อดินที่ไม่แตกกี่ใบคะ หนึ่ง สอง สาม เหลือหม้อดินที่ไม่แตกเนี่ยสามใบใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยประโยคสัญลักษณ์การลบเนี่ยสามารถเขียนได้โดย ห้า ลบด้วยสอง จะเท่ากับ ศูนย์ ขออภัยห้าลบด้วยสองจะเท่ากับสามนั่นเองค่ะ อ่าจาก ขุนตีแตกไปสองใบใช่ไหมคะ ต่อไปเราไปดูต้นกล้ากันดีกว่าว่าต้นกล้าเนี่ยตีหม้อดินแตกหรือไม่แตกไปกี่ใบนะคะ มีหม้อดินห้าใบเท่ากันใช่ไหมคะ ซึ่งต้นกล้าเนี่ยตีหม้อดินเป็นไงคะ ต้นกล้าตีหม้อดินไม่แตกเลย หรือจะเรียกว่าต้นกล้าเนี่ยตีหม้อดินแตกไป ศูนย์ใบใช่ไหมคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเหลือหม้อดินที่ไม่แตกเนี่ยเท่าเดิมเลยเท่าจำนวนที่มีมาก็คือห้าใบนะคะ ดังนั้นเนี่ยประโยคสัญลักษณ์การลบเนี่ยเราสามารถเขียนได้ก็คือยังไงคะห้า ลบด้วยอะไรเอ่ย ลบด้วยศูนย์ จะเท่ากับ ห้านั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ อ่าจากข้อ จากที่ขุนกับต้นกล้าตีหม้อดินไปแตกไปใช่ไหมคะขุนตีหม้อดินแตกไป สองใบ ต้นกล้า ตีหม้อดินไม่แตกเลยหรือว่าแตกไปศูนย์ใบ เราจะเห็นว่าขุนเนี่ยตีหม้อดิน แตกมากกว่าต้นกล้ากี่ใบคะ สองใบใช่ไหมคะ สองใบสองใบคือ คิดจากอะไรคะ นักเรียนทราบไหม อ่า ก็คือ จะเห็นได้ว่าจากรูปภาพเนี่ย ของขุนเนี่ยตีแตกไปสองใบแต่ต้นกล้าเนี่ยตีไม่แตกเลยดังนั้นเนี่ยนักเรียนจึงตอบได้ว่าขุนเนี่ยตีหม้อดินแตกมากกว่าต้นกล้าสองใบหรือในทางกลับกันจะบอกได้ว่าต้นกล้าเนี่ยตีหม้อดินแตกน้อยกว่าขุนคือ สองใบเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะจากที่เราเรียนการลบด้วยศูนย์มาเนี่ย จะสรุปได้ว่าจำนวนใดเนี่ยลบด้วยศูนย์นะคะจะได้ผลลบเป็นจำนวนนั้นนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเจ็ด ลบด้วยศูนย์ก็จะเท่ากับ เจ็ดหรือ สี่ ลบด้วยศูนย์ก็จะเท่ากับ สี่นั่นเองค่ะอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดทบทวนที่นักเรียนเรียนกันมาวันนี้ด้วยนะคะ